พวกเจ้าคิดแนวใดจั่งพากันมาเดี๋ยวนี้
ตั้งใจมาค่ะ
ตั้งใจมา
ตั้งใจมาค่ะ
<laughs> ตั้งใจมา
วอมเล่าว่าเราอยากมา เลยพาญาติโยมพ่อแม่มาเบิ่งว่า
ได้ยินแต่เสียง
ว่ามันเป็นจั่งใด อยากให้มาเบิ่งค่ะ
แต่เสียง
ฟังแต่เสียงสู่มื้อก็เลยอยากมาออกมาไหว้
เปิดโทรศัพท์ฟังแต่ซุมื้อ
เอาละบาดนี้ข้อยสิเว้าบาดนี้ <laughs> มาแล้วให้ฝึกให้มันได้เด้อ มาแล้วให้ฝึกจับจุดอุณาโลมหรือทรงฌานให้มันได้ แล้วจั่งเมือ ฟังซุมื้ออยู่ตั๊วว่าจับจุดอุณาโลมหรือทรงฌาน ฟังอยู่แม่นบ่ล่ะ ถ้าฟังแล้วพากันฝึกเอาให้มันได้ซะก่อน จั่งพากันเมือ <coughs> นั่นแหละ เฮาสิได้เข้าใจในศาสนาว่าพุทธศาสนาเพิ่นสอนแนวใดนะ พวกเจ้าฟังไปเรื่อยๆ พวกเจ้าก็เข้าใจดอก การทำบุญนั่นน่ะ บ่แม่นแค่ว่าพวกเจ้าเอาของมาถวาย บ่แม่นจัดพิธีอิหยังยิ่งใหญ่ คือพวกเจ้าเคยฟังนั่นแหละ บุญแปลว่าความสงบเย็นอยู่ในใจของเจ้าของเอง ให้เข้าใจ บาดนี้บ่ต้องไปแล่นหาหม่องใดดอกบุญ เพราะว่าบุญน่ะอยู่ที่ใจของเฮา ที่เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาสิถึงความสงบใจได้ นั่นแหละ เฮาสิเห็นหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น คำว่าเห็นนี่ เห็นในความรู้สึก ที่ซังผู้นั้น ฮักผู้นี้ อิจฉาริษยาเขา เป็นแบบนั้นแบบนั้น จั่งซี้ ถ้าเกิดความทุกข์ร้อนในใจของเจ้าของ แสดงว่าเจ้าของตอนนั้นเป็นบาป บาปแปลว่ากังวล เร่าร้อน ทุกข์ ไม่สบายใจ นั่นแหละแปลว่าบาป บุญคือความสงบเย็น ไม่กังวล ไม่เร่าร้อน ไม่เกลียด ไม่รัก ไม่อิจฉาริษยาไผ นี่คือบุญ แต่ว่าพวกเฮาน่ะ ก่อนที่ถึงขั้นนี้ได้ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิสงบสติปัญญาและทำความรู้สึกให้อยู่กับบุญให้ได้ ก็เลยบอกให้ทุกคนจับจุดอุณาโลมให้เป็น มันสิสงบ มันสิเย็นอยู่ในโตในใจพวกเจ้าเองนั่นแหละ ปฏิบัติธรรมบัดนี้ แบบใดก็ตาม เบิดทุกรูปแบบ ผู้ใดสิปฏิบัติรู้มากรู้น้อย เห็นมากเห็นน้อย ก็แล้วแต่ รวมลงแล้วคือให้รู้เท่าทันทุกข์ที่เจ้าของกำลังเป็นอยู่ แล้วก็หาสาเหตุของมันที่เฮาเป็นหยังจึงทุกข์ คนเฮาทุกข์น่ะ เพราะว่าความอยากได้ดังใจ ทุกข์เพราะว่ายึด ความยินดีพอใจโตเดียวนั่นแหละ อุปาทานขันธ์ห้า เพิ่นก็รวมลงมาแล้ว มาละในความยินดีพอใจตัวเดียวคือเก่า บ่จำเป็นต้องไปปฏิบัติว่าเพื่อสิเห็นสวรรค์หรือนรก เพื่อสิเห็นสิ่งลึกลับต่างๆ นานาดอก ขอให้เห็นความกังวลเร่าร้อนอยู่ในใจของเจ้าของเอง เกิดจากสาเหตุอันใด เนี่ย หันเข้ามาเบิ่ง กูซังผู้นั้น ผู้นั้นเฮ็ดให้กูบ่ได้ดังใจ หรือว่ามันเป็นนำกูไปยึดมั่นถือมั่นในความพอใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เนี่ย แล้วให้หันย้อนเข้ามาเบิ่งตัวนี้ <coughs> คนเฮาหลงไปหลายอันหลายอย่างอยู่เด้ การปฏิบัติธรรม บางสถานที่ บางครูอาจารย์สอนกันให้ไปยึดมั่นในทางการรู้การเห็นผิดๆ รู้เห็นผิดๆ อย่างเงี้ย มุ่งเน้นทางอภิญญา มุ่งเน้นทางการเห็นนั่นเห็นนี่ หมายถึงเป็นของนอก นอกจากใจเฮาเอง นอกจากความรู้สึกนึกคิดของเฮาเอง พู้นให้ไปเห็นนั่นเห็นนี่ ให้ไปรู้วาระจิตผู้อื่น แล้วก็เกิดความเคารพนับถือเชื่อฟังกันมา แล้วก็มีการที่ว่าทำนายทายทัก ว่าผู้นี้เป็นผู้รู้วาระจิตเด้ เพิ่นมีอภิญญาเด้ บัดนี้ไปทักท้วงผู้นั้นเพิ่นเกิดความย้านไปเลยเด้ ย้าน ถ้าเขาท้วงมาว่าจั่งซี้ก็ย้านบ่ถูกใจเขา คนธรรมดาคือกันนั่นน่ะ ส่วนมากก็มีแต่เล่ห์เหลี่ยมเท่านั้น หวงลูกศิษย์ก็มี หวงลูกศิษย์ ย้านลูกศิษย์ไปหาผู้นั้นผู้นี้ก็มี ทั้งเบิดนี้บ่ได้เกิดขึ้นจากไผ ให้พวกเฮาเข้าใจดีๆ เกิดขึ้นจากเจ้าของเองมีความยึดนะ หลายๆ อย่างที่พวกเฮาต้องศึกษา ศึกษาแนวทางการปฏิบัติของเพิ่นที่เพิ่นบอกให้ จึงบอกว่าให้ทุกคนถ้าศรัทธา ขอให้ศรัทธาแนวทางการปฏิบัติเพื่อทำให้ตัวเองพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นหรือทุกข์นั่นเอง บ่แม่นให้ไปศึกษาจากบุคคลนั้น บุคคลนั้นเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ เป็นครูเป็นอาจารย์ บวชมาหลายพรรษา เฮาแค่ได้ยินได้ฟังว่าเพิ่นเป็นพระดีจั่งซั้น เพิ่นเป็นแบบนั้น เพิ่นเป็นแบบนี้ คนสิไปถือเอาตัวนั้น ถือเอาพรรษาหลายหนึ่ง ถือว่าเคยธุดงค์ หรือว่าถือว่าเคยเป็นลูกศิษย์ผู้นั้น ผู้นั้น ผู้นั้นเด้ เนาะ เข้าไปปุ๊บแล้ว เขาทักท้วงว่าจั่งใดก็คล้อยไปตามเขาเด้ เจ้า นะ เพราะว่าบ่รู้แก่นแท้ของธรรม บ่รู้แก่นแท้ของความจริง <coughs> หลายๆ สำนักที่ทำนายกันว่าผู้นั้นมีนั่น ผู้นี้มีนี่ ไร้สาระเหลวไหลทั้งเบิดพวกนี้ บุคคลผู้นั้น หมายถึงว่าตัวเฮาเองบัดนี้ คือตัวเฮาเอง ต้องพิจารณาตัวเองเด้อ พิจารณาใจของเจ้าของเอง ว่าตอนนี้เฮากำลังทุกข์กับเรื่องใด เฮ็ดจั่งใดเฮาสิพ้นออกจากทุกข์ได้ แล้วครูบาอาจารย์อยู่หั่นที่นี่เพิ่นสอน สอนแบบใด นำแนวทางอันนั้นต่างหากที่ไปปฏิบัติแก่ตัวเอง บ่แม่นว่าต้องไปฟังครูบาอาจารย์ทั้งเบิด เฮาฟัง เฮาบ่เถียง เฮาบ่ขัดง้าง เฮาบ่ขัดข้อง แต่ว่าเฮามาทดลอง ประเภทว่าทำนายทายทัก บ่ต้องให้เชื่อจักคน เข้าใจบ่ล่ะ เจ้าเป็นคนบาป เจ้าเฮ็ดนั่นผิด เจ้าเฮ็ดแบบนี้ เจ้าเฮ็ดแบบนี้ ถ้าเจ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ เจ้าสิบ่พ้นจากตัวนี้ จั่งซี้ เซา บ่มีผู้ใดทำนายทายทักได้ถูกต้อง เว้นไว้แต่พระพุทธเจ้าเฮาผู้เดียว พระสัพพัญญูผู้เดียว นอกนั้นผิดนะ ฉะนั้นให้หันมาเบิ่งความยึดมั่นถือมั่นที่เจ้าของเคยมีเคยเป็น อย่าไปฟังไปเบิดซุอันซุอย่าง แต่ว่าก็บ่ให้คัดง้างไปเบิดซุอันซุอย่างคือกัน ฟังไว้นะ แล้วก็มาพิสูจน์ตามด้วยตัวเอง คนหลงผิดหลายอย่าง <coughs> บางหม่องหวงลูกศิษย์เด้ ข้อยคือบ่หวง ข้อยคืออยากไล่หนีไปเบิด แต่ไผก็เลย อย่ามา อย่ามา เท่าใดหังมา เนาะ คือพวกเจ้านี่มาหยัง ข้อยก็ยังว่า พวกเจ้าพากันมาหยัง <laughs> เนี่ย ถ้าได้มาแล้ว ก็เฮ็ดให้มันได้ เพราะข้อยบ่ได้สอนยาก ก็สอนง่ายๆ มีครูซอยสอนอยู่ <laughs> ให้พวกเจ้าจับจุดอุณาโลมได้ ให้เป็นเครื่องอยู่ ให้รู้จักว่าอันนี้ อ๋อ คือการทรงฌาน การทรงฌานมีผลเพื่อสิประโยชน์แบบใด เพื่อให้รู้ ให้เท่า ให้ทัน ให้เห็นความคิดของเฮาที่มันออกจากฌาน ที่มันออกจากอาการนี้ มันสิออกไป แล้วก็ไปคิดซังผู้นั้น ฮักผู้นี้ คิดถึงบ้านถึงเฮือน คิดถึงบุคคลที่รักและที่เกลียด จั่งซี้ โอ้ย นี่เนาะ กูกำลังเป็นทุกข์กับเรื่องนี้เนาะ กลับเข้ามาซะก่อนนะ เห็นดูเข้าดูเข้ามันก็ละดอก เห็นหยัง เห็นความคิดเจ้าของที่กำลังทุกข์กับสิ่งต่างๆ ที่เฮาเข้าไปยึดนะ คนเฮามันก็ทุกข์กับความยึดนั่นแหละ ความยึดและความอยาก ความอยากและความยึดอันเดียวกัน ตัณหาคือความอยาก อยากให้เป็นได้ดังใจแบบนั้นแบบนี้ นั่นแหละ เอิ้นว่าความพอใจของเจ้าของเองเด้นั่น นั่นแหละ อุปาทานคือความยึด ยึดอยากให้เป็นแบบนั้น ให้ผู้นั้นเป็นแบบนั้น ให้เรื่องนั้นเป็นแบบนั้น ให้สัตว์สิ่งของเป็นแบบนั้น เนี่ย จั่งสิมีความสุขติ บ่มีทาง บ่มีสิ่งใดสิมันเป็นไปดัง มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน ทุกอย่างเกิดขึ้น แล้วก็ดับไปเท่านั้น แต่ที่มันบ่ดับ เพราะว่าเฮาเข้าไปยึดไว้ รู้จักคำว่าดับบ่ล่ะ เสื่อมสลายหรือตายนั่นเอง ถ้าเฮาเข้าใจธรรมชาติอันนี้ ความทุกข์ ผู้ใดก็เฮ็ดให้เฮาทุกข์บ่ได้ ตัวเฮาเองต่างหากที่เฮ็ดให้เฮาทุกข์ เพราะว่าเฮาไปหวังความสุขจากผู้อื่นก็แม่น อยากให้ผู้อื่นเฮ็ดแบบนั้น แบบนั้น แบบนั้น จั่งสิถูกใจ ความพอใจตัวดี มันบ่เคยพอดอก พอใจแบบกิเลส มันบ่พอเด้ อยากได้แบบนั้นแล้วก็อยากได้แบบนั้น อยากได้แบบนั้น อยากเป็นแบบนั้น ไปเอามาได้ดังใจแบบนั้นเลยสูน เวลามันขัดใจ ปฏิบัติธรรมรวมลงมาทั้งหมดแล้ว เพื่อที่จะละความรู้สึกในความพอใจตัวเดียว ความพอใจนะ เขาว่าวิญญาณจั่งซั้น วิญญาณจั่งซี้ วิญญาณก็คือความพอใจนั่นแหละ มาลงความพอใจเฮานั่นแหละ นั่นแหละ คำว่ารับรู้ความรู้สึก ความรู้สึกนั่นแหละคือวิญญาณ รู้สึกพอใจกับบ่พอใจอยู่สองอย่างนั่นแหละ บ่ต้องไปอิหยังมันมากดอกนา การปฏิบัติธรรมนั่นน่ะ สิไปหูทิพย์ตาทิพย์ไปทางใด ผู้เพิ่นเก่ง ผู้เพิ่นเลิศ เพิ่นตายแล้วเด้เนาะ คือพระโมคคัลลานี่หังเก่งก็หูทิพย์ตาทิพย์ก็ตายแล้วแหม บ่ได้อยู่จีรังยั่งยืนอีหยังเด้ล่ะ แต่ว่าธรรมต่างหากล่ะที่บ่ตาย พระพุทธเจ้าหังต้นฉบับตั๊วเนาะ เห็นบ่ล่ะพวกเจ้าว่า นั่นแหละ อย่าไปแสวงหาอันอื่นนอกจากตน อย่าไปคิดว่าผู้อื่นสิเฮ็ดให้เฮาหลุดพ้นได้ ตัวเองต่างหากที่ทำให้ตัวเองหลุดพ้นได้ บ่ขึ้นอยู่กับผู้อื่น แต่ว่าหลายๆอย่างก็ต้องผ่านการทดสอบ เพราะว่าเฮาเคยยึดมั่นถือมั่นมามาก หลายกัปหลายกัลป์หลายอสงไขย จนว่ามาถึงปัจจุบันนี้ เฮ็ดจั่งใดมันสิละได้ง่ายๆ เนาะ มันจึงมีการฝึก ฝึกหยัง ฝึกให้จิตใจมันตั้งมั่นซะก่อนในความสงบในระดับหนึ่ง อันเป็นขณิกะสมาธิ จิตตั้งมั่นในระดับสอง อันเป็นอุปจาระ เพื่อ ที่จริงมันบ่เพื่อดอก แต่ว่าต้องเว้า แต่ว่าเว้ามันบ่เข้าใจ จะเห็นสิ่งที่เข้ามากระทบ แล้วเฮาจะรู้สึกอย่างไรนี่นะ เฮาสิรู้สึกพอใจกับบ่พอใจ สองอย่างเท่านี้แหละ พอใจก็แสดงว่าติด บ่พอใจก็แสดงว่าติดคือเก่าล่ะ ทุกข์ ทุกข์นำสองอย่างนี่แหละคนเนาะ หรือพวกเจ้าบ่ทุกข์ติ <laughs> ก็ทุกข์ตั๊ว ทุกข์ภายนอก ทุกข์ทางกาย ทุกข์กับความยึดมั่น นี่เลยเอิ้นว่า อุปาทานขันธ์ห้า เฮายึดมั่นร่างกายของเฮาว่า อย่าป่วยเด้อ อย่าปวดเด้อ อย่าแก่เด้อ อย่าตายเด้อ นี่ทุกข์อันนี้ ยึดมั่นถือมั่นจั่งซี้ ยึดมั่นธรรมชาติหนึ่งเด้ ธรรมชาตินี่เกิดกับดับ เกิดมาแล้วก็ตาย ในก่อนที่ตายที่มันป่วย มันพบนั่นพบนั่น เห็นนั่นเห็นนี่ หิวข้าวหิวน้ำ ร้อนหนาว ย้านฟ้าฮ้องฟ้าผ่า เวลาไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ หาอยู่หากินทุกข์ยากลำบาก เพราะว่าเลี้ยงร่างกาย นี่ทุกข์ภายนอกหนึ่งเด้นี่ ทุกข์ภายในคือตัวใจ เนี่ย มันเชื่อมโยงเข้าหา ตัวใจก็คือความรู้สึกอยากได้ดังใจนั่นแหละ พวกเจ้าเอ๋ย เขาบ่เว้าไปหลาย อันนั้นวิญญาณขันธ์ วิญญาณเขิน หยังก็ซ่างแม่งดอกจั่งซั้น เข้าใจบ่ล่ะ ความรู้สึกของพวกเจ้านั่นแหละ เพิ่นพาเป็นทุกข์อยู่ แต่เฮาฮู้เท่าทันมัน ปล่อยวางนอก รู้อนิจจังของร่างกาย ถ้าเข้าไปยึดในร่างกายก็รู้ทุกข์ ถ้าบ่ยึดก็รู้อนัตตาเนี่ย ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ย มันสิเอาทุกข์มาไส มายึดในกายนั่น นั่นมันก็เป็นการละอุปาทานขันธ์ห้าไปแฮงแล้วตั๊ว ละแล้วบัดนี้ ยังแต่ความ ยังแต่ตัวใจนี่มันสิค่อยเลื่อมล้ำไปเรื่อย ถ้าตัวใจก็บ่ยากดอก ละความพอใจตัวเดียว เบิดโลกนี่ดับเบิดเลย ฟังมาผู้ละพอละ 2 เดือนแล้วบัดนี้ ฮะ หากะฟังเทื่อเดียวบ่ โอ้ ผู้นั้นหากะมา ก็หากะมาเบิดซุคนอยู่นี่แหละ <laughs> แต่ว่าคำว่าฟังนั่นน่ะ พวกเจ้าสิฟังนานปานใด ผู้ใดฟังโดนกว่าหมู่ บ่แม่นหลวงพ่อนั่นบ่ฟัง <laughs> แล้วชวนพวกเจ้ามา พวกเจ้าบ่รู้อีโหน่อีเหน่หยังแม่นบ่ เพิ่นว่ามาก็มาเนาะ <laughs> เอานั่นแหละ เอาเบิ่งแล้วก็เมือถ้าแม่เห็นแล้ว <laughs> เอาละ เอาละ รับพรบัด